เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาเบาๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ เป็น Toyota Altis ปี สองพันสอง ครับ ราคาเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดี ทะเบียนสวยเลยนะครับ ปี สองพันสอง ครับ เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ ราคานี้ถ้าเป็นรถบ้านก็เกือบแสนครับ ไม่ได้ราคานี้แน่นอน สีสันเงางาม ก็มีตำหนิบ้างนะครับ ตามรูปนี่เลยนะครับ ตามรูปตรง โซนข้างหลังนี่นะครับ มีด้านๆบ้างนะครับ ตัวสีนะ ตรงไหนก็เงางามครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็เอาไปขี่ใช้งานกันได้ครับ หล่อๆ เป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ แต่หลังเล่มไม่ได้ระบุไว้นะครับ เป็นเครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องสมบูรณ์พร้อมใช้งาน พร้อมป้ายทะเบียนสวยๆครับ สามหมื่นแปดพัน บาท เกียร์ธรรมดาไม่หลุดไม่หอนนะครับ ใช้เบนซินและ แอล พี จี สีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับ มี เอ บี เอส Airbag ครับ คันนี้ภายในสวยๆ เบาะหนังสีเบจไม่ขาดครับ ห้องเครื่องก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้านะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ ช่วงล่างดี เลี้ยวไม่ดัง ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางดี ดอกเหลือๆ เอาไปใช้กันอีกยาวๆได้เลยนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีปี หกหก ปีหน้านู่นเลยนะครับ ขายพร้อมป้ายทะเบียนมาเลยนะครับ สวยๆ ป้ายทะเบียน สวยมากๆเลยครับ ตะเข็บซ้ายขวานะครับ ตะเข็บด้านท้าย ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ล้อแม็กสวยครับ ยางดอกดี เล่มเอกสารชุดโอนมีครับ พิกัดดูรถอยู่แถวพระรามสองนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ ได้ไม่เสียเที่ยวครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ